หลักเกณฑ์ก็คือจบการศึกษาภาคบังคับม.3 แล้วก็ไม่ได้เรียนต่ออายุไม่เกิน 25 ปี ในระหว่างฝึกนะคะ ฝึกฟรีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นผู้ดูแลในเรื่องของกระบวนการฝึก เด็กเหล่านี้นะคะ เมื่อเขามีงานทำแล้วเขามีโอกาสที่จะกลับมาเข้ามาพัฒนาทักษะเพิ่มเติม เราจะมีหลักสูตรยกระดับฝีมือแรงงาน ที่เราเปิดโอกาสให้กับแรงงานที่ทำงานอยู่แล้ว หรือว่าผู้ที่ว่างงาน หรือว่าผู้ที่เป็นแรงงานนอกระบบที่ทำงานอิสระเข้ามาพัฒนาได้ตลอด
Talk Time. จบม.3 แล้วยังไม่รู้ว่าชอบอะไร หาตัวเองไม่เจอ คลิปนี้มีที่ให้เรียนฟรีนะ วันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับคุณอาภากร ว่องเขตกร ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน สวัสดีค่ะพี่อาภากร
สวัสดีค่ะ
อัปเดตกันนิดนึงค่ะ สถานการณ์ของตลาดแรงงานไทยตอนนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนของตลาดแรงงานไทยนะคะ ตอนนี้มีประชากรที่อยู่ในวัยแรงงานก็คืออายุ 15 ปีขึ้นไปเนี่ยมีอยู่ประมาณ 50 กว่าล้านคนนะคะ แล้วก็ผู้ที่อยู่ กำลังทำงานนะคะประมาณ 40 กว่าล้านคน ส่วนใหญ่ทำงานในสถานประกอบการครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นกลุ่มแรงงานอิสระแรงงานนอกระบบที่ทำงานด้วยตัวเองนะคะ ที่แบบไม่มีนายจ้างเนี่ยก็ประมาณครึ่งหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดสมมติเจาะมาในกลุ่มของคนที่จบการศึกษาภาคบังคับ แต่ว่าเขาไม่ได้เรียนต่อค่ะ ตรงนี้เรามีหลักสูตรช่วยเหลือหรือว่ารองรับยังไงบ้างอะคะ
ค่ะสำหรับเด็กนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อเนาะมีตัวเลขว่าปีปีหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-3 หมื่นคนนะคะ ในการที่เราจะดูแลเด็กกลุ่มนี้ มันก็มีโครงการฝึกอบรมเพิ่มทักษะอาชีพให้กับนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ โดยสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทางนำร่องที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ทำให้เขาสามารถที่จะเป็นแรงงานที่มีฝีมือในระดับหนึ่งเข้าทำงานนะคะดีกว่าจะเป็นจบม.3 แล้วเข้าทำงานโดยเป็นแรงงานไร้ฝีมือ อันนี้เขาก็ถอดบทเรียนมาดำเนินการทั่วประเทศเราดำเนินการมาได้สักประมาณ 3 ปีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเรามีหน่วยงานอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ และหน่วยงานในทุกจังหวัดก็พัฒนาเด็กกลุ่มนี้ค่ะ เพื่อที่จะป้อนตลาดแรงงานหรือว่าป้อนผู้ประกอบการในพื้นที่
หลักเกณฑ์ของคนที่จะมาเข้าฝึกอบรมคือต้องแบบเป็นยังไงอะคะมีหลักเกณฑ์อะไร
หลักเกณฑ์ก็คือจบการศึกษาภาคบังคับม.3 แล้วก็ไม่ได้เรียนต่ออายุไม่เกิน 25 ปี เป็นคนไทยอายุไม่เกิน 25 ปี จบการศึกษาภาคบังคับค่ะ
ค่ะอันนี้คือฟรีหรือว่ายังไง
ฟรีทุกอย่างค่ะ ในระหว่างฝึกนะคะ ฝึกฟรีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นผู้ดูแลในเรื่องของกระบวนการฝึก แล้วในระหว่างฝึกกรมเราก็มีเงินอุดหนุนให้เป็นค่าอาหารนะคะ แล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องที่เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนในโครงการนี้ เช่นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เขาก็จะมาดูมาสัมภาษณ์เด็กที่เข้าร่วมโครงการฝึกของเราว่าเป็นเด็กยากจนไหม ผู้ปกครองยากจนหรือเปล่าเขาก็จะมีเงินสงเคราะห์ให้ตามกฎหมายของพม.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
แล้วอย่างนี้ตอนนี้คือมีหลักสูตรอะไรบ้างแล้วอะคะ
หลักสูตรที่เปิดนะคะเราจะดูตามความต้องการของผู้ประกอบการในพื้นที่ว่าต้องการ แรงงานประเภทไหนนะคะแล้วก็ดูบริบทของพื้นที่ด้วยและอีกประการหนึ่งคือเราไม่ต้องการที่จะให้ เด็กหรือเยาวชนเนี่ยเคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่หมายความว่าพัฒนาเขาแล้วให้เขาสามารถที่จะทำงานอยู่ในพื้นที่ได้หลักสูตรที่เปิดนะคะส่วนใหญ่แล้วก็
ในบ้านเกิด
บางพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลเราก็จะเปิดหลักสูตรช่างซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ช่างเครื่องปรับอากาศนะคะช่างไฟฟ้า ตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ตัดผมบุรุษแต่งผมสตรีนะคะหรือแม้แต่หลักสูตรในเรื่องของงานบริการก็มีนะคะอย่างเช่น บริการอาหารและเครื่องดื่มเรื่องการประกอบอาหารนะคะแล้วก็มีอีกหลากหลายพนักงานขายสินค้าออนไลน์นะคะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของ การ ใช้สื่อสมัยใหม่ในการหารายได้
หลักสูตรแบบดูแลผู้สูงอายุ
หลักสูตรดูแลผู้สูงอายุกำลังเริ่มทำค่ะซึ่งเมื่อวันก่อนไปจังหวัดเชียงรายมาโดยที่จังหวัดเชียงรายเขาสนับสนุนเงินให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเชียงรายจัดทำหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุเพราะว่าจังหวัดเชียงรายจังหวัดตามชายแดนเนี่ยมันเป็นจังหวัดเป้าหมายที่ผู้สูงอายุในประเทศไทยหรือแม้แต่ผู้สูงอายุในต่างประเทศจะมาอยู่แบบ long stay เป็น long stay แล้วก็มาเกษียณเราก็เตรียมการที่จะพัฒนา
อ๋อใกล้เกษียณ
บุคลากรเพื่อเตรียมที่จะเข้าทำงานในหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุค่ะ
อืมค่ะพี่อาภากรคะแล้วหลักสูตรที่เราเล่ากันมาอยากรู้ว่าคนเรียนอันไหนเยอะสุดอะ
คนเรียนอันไหนเยอะสุดเหรอคะก็น่าจะเป็นหลักสูตร ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ช่างแอร์นะคะ หลักสูตรช่างแต่งผมช่างเชื่อมก็มี เพราะเป้าหมายของเรานะคะโครงการนี้เราไม่ได้ฝึกแล้วให้เขา ไปเตล็ดเต็ดเตรอย่างนั้นไม่ใช่เราฝึกแล้วเราต้องการให้เขามีงานทำจะทำงานให้กับผู้ประกอบการหรือจะทำงานอิสระอย่างเช่นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ยในหลักสูตรการฝึกของเรา2เดือนฝึกในสำนักงานเราสถาบันเราเราต้องไปส่งเขาฝึกในสถานประกอบการอีก1เดือนถ้าเด็กมาฝึกงานมีเคสหนึ่งที่เด็กจากอีสานมาฝึกงานในอู่รถเบนซ์ที่กรุงเทพ
ย้าย
เด็กนิสัยดีมาก ตอนนี้เจ้าของอู่บอกเลยว่าเด็กคนนี้ทำได้ทุก station แล้วเจ้าของอู่เบนซ์เนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าเด็กจบมาจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานในเรื่องของช่างยนต์ถ้าต้องการมาฝึก เขายินดีรับและเขาก็ขาดแรงงานเขารับเข้าทำงานเลยรายได้ดีค่ะกลุ่มหนึ่งอย่างช่างแอร์เนี่ย
ยินดีรับ
อาจจะไม่ได้ไปทำงานตามผู้ประกอบการเขาสามารถที่จะจบแล้วเขาบอกให้บริการตรวจเช็คล้างแอร์วันหนึ่งเนี่ยถ้าเขามีวางแผนดีๆถ้าเขามีฝีมือเนี่ยนะคะเขาก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เลย
แล้วอันนี้คือสมมติเรียนจบแล้วอะค่ะแล้วได้เป็นใบประกอบหรือว่าใบแบบว่าใบ cer ยังไงบ้างอะ
คือถ้าเด็กจบ ทั้งหมดในหลักสูตรของเราก็คือจบการฝึกทั้งทฤษฎีและปฏิบัติในสถาบันของเราสถาบันของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วเราส่งไปฝึกในสถานประกอบการครบถ้วนก็จะได้วุฒิบัตรผู้ผ่านการฝึกอบรมจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแต่ถ้าเด็กไม่ไปฝึกงานไม่ได้วุฒิบัตรแต่ได้หนังสือรับรองว่าอ๋อคุณผ่านการฝึกอบรมใน
ฝึกงาน
สถาบันสำนักงานในหลักสูตรนี้ค่ะแต่เขาก็มีความรู้แต่เขาอาจจะยังไม่ได้ประสบการณ์จริงในการทำงาน จากการที่เราติดตามผลนะคะติดตามผลเราทำมา3ปีก็มีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าคนติดตามผลการมีงานทำอยู่ที่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เด็กเหล่านี้นะคะเมื่อเขามีงานทำแล้วเขามีโอกาสที่จะกลับมาเข้ามาพัฒนาทักษะเพิ่มเติมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเราได้เพราะว่าใช่
กำลังจะถามเลยว่ามาหลักสูตรอื่นได้อีก
ได้ค่ะเพราะว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานเราจะมีหลักสูตรยกระดับฝีมือแรงงานที่เราเปิดโอกาสให้กับแรงงานที่ทำงานอยู่แล้วหรือว่าผู้ที่ว่างงานหรือว่าผู้ที่เป็นแรงงานนอกระบบที่ทำงานอิสระเข้ามาพัฒนาได้ตลอดแล้วก็มีหลายหลักสูตรจะเป็นทั้งหลักสูตรที่มาเข้ามาฝึกอบรมเองหรือว่าเป็นหลักสูตรออนไลน์ก็ได้
อันนี้ขอถามต่อไปอีกนิดนึงค่ะแบบว่าในอนาคตมีจะออกหลักสูตรใหม่ๆอีกไหมคะ
คือเราก็พยายามที่จะพัฒนาหลักสูตรของเราอะนะคะให้มันสอดคล้องกับการยุคสมัยเทคโนโลยีเราก็มีหลักสูตรเดิมๆอย่างเช่นเมื่อก่อนเรามีหลักสูตรช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเราก็จะปรับเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ด้วยระบบไฟฟ้าหรือแม้แต่โซลาร์เซลล์นะคะเราจะสอนในเรื่องของการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพราะว่าตอนนี้โซลาร์เซลล์มันเป็นกระแสมาแรงในเรื่องของพลังงานสะอาดแล้วเราก็ยัง adapt โซลาร์เซลล์สำหรับการเกษตรนะคะการเกษตรอัจฉริยะนะคะโซลาร์เซลล์สำหรับ กิจกรรมอะไรเนี่ยที่เป็นในชีวิตประจำวันต่อยอดได้และล่าสุดเนี่ยนะคะเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยบางทีมันต้องมีแบตเตอรี่เราก็ทำอบรมในหลักสูตรการทำแบตเตอรี่สำหรับเก็บพลังงานแสงอาทิตย์จากโซลาร์เซลล์เพื่อเอามาใช้ในยามค่ำคืน
ไปต่อยอดได้เนาะ
อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป็นหลักสูตรใหม่ๆ เป็นเทรนด์ใหม่ๆ ที่จะสนองต่อความต้องการของเทคโนโลยี
อันนี้ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ อยากให้ทิ้งท้ายนิดนึงว่าสมมติคนที่ฟังคลิปนี้แล้วสนใจอยากเข้ามาดูข้อมูลคือต้องเข้าไปดูข้อมูลที่ช่องทางไหนบ้างอะคะ
เว็บไซต์กรมพัฒนาฝีมือแรงงานลำดับแรกคือ www.dsd.go.th นะคะ ถ้าจะไปจังหวัดไหนก็ slash พิมพ์ชื่อจังหวัดนั้น เพราะเราหน่วยงานเรามีทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือสายด่วน 1506 กด 4 กรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ก็ได้ข้อมูลความรู้ก็มีหลายหลักสูตรเลยนะที่เราแบบว่ารองรับกับคนที่จบการศึกษาภาคบังคับแต่ไม่ได้เรียนต่อยังไงก็วันนี้ขอบคุณพี่อาภากรมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ
ค่ะ
InfoQuest ค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะและวันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ